สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาว Alisa Bida รหัสนักศึกษา ศูนย์เก้าหนึ่ง ค่ะ สาขาวิชาภาษาไทย วันนี้ดิฉันจะมานำเสนอสื่อการสอนในศาสตร์วิชาภาษาไทย ในหัวข้อเรื่องคำเป็นคำตายในหลักภาษาไทยค่ะ ก่อนที่เราจะไปเรียนเรื่องคำเป็นคำตายเราต้องรู้มาตราตัวสะกดแปดมาตราก่อนนะคะ ได้แก่ แม่กล แม่กลม แม่เกย แม่เกา แม่กง แม่กก แม่กบ แม่กดนะคะ และเรานะคะก็จะต้องเรียนรู้ในสระเสียงสั้นและสระเสียงยาวนะคะ สระเสียงสั้นก็จะมี อะ อิ อึ อุ เอะ แอะ อ โอ เอ เอีย เอือ อัว ส่วนสระเสียงยาวนะคะก็จะมี อา อี อือ อู เอ แอ โอ อ เอ เอีย เอือ อัว นะคะ คำเป็นคำตายคือการจำแนกตามระยะการออกเสียงสั้นออกเสียงยาวของสระ และการใช้ตัวสะกดแม้คำเหล่านั้นจะมีพยัญชนะต้นที่เหมือนกัน คำเป็นคำตายต่างกันอย่างไร เรามารู้จักกันเลยดีกว่าค่ะ คำเป็นนะคะ คือคำที่ผสมด้วยสระที่มีเสียงคล้ายตัวสะกด เช่น อำ ไอ ไอ เอา หรือผสมสระเสียงยาวในแม่กอกา อีกทั้งยังสังเกตได้จากคำที่มีตัวสะกดในแม่กล กลม เกย เกอ กง โดยส่วนใหญ่จะนิยมท่องจำด้วยคำว่า นมยวง ซึ่งแทนพยัญชนะ ในตัวสะกด แม่กล แม่กลม แม่เกย แม่โก และแม่กง นั่นเองค่ะ พวกเรามาดูตัวอย่างคำเป็นข้อแรกกันเลยนะคะ คือ ปา ปา ผสมสระอา เสียงยาวในแม่กอกาค่ะ ตัวอย่างคำเป็นที่สองนะคะ คำว่า ร้องไห้ ร้องไห้ ร้อง คำว่าร้องมีตัวสะกดอยู่ในแม่กรง คำว่าไห้ ไห้ ผสมสระไออยู่ในแม่กอกาค่ะ ตัวอย่างที่สามของคำเป็นนะคะคำว่า ผีเสื้อ ผีเสื้อคำว่าผี ผสมสระอี เสียงยาวอยู่ในแม่กอกาค่ะ ส่วนคำว่าเสื้อ เสื้อ ผสมสระเอือ เสียงยาวอยู่ในแม่กอกาเหมือนกันค่ะ คำตาย คือ คำที่ผสมด้วยสระเสียงสั้นในแม่กอกา เช่น สระอะ อิ อุ เอะ แอะ อะ โอะ อีกทั้งยังสังเกตได้จากคำที่มีตัวสะกดในแม่กก กบ กด ส่วนใหญ่จะนิยมท่องจำด้วยคำว่า กบฏ ซึ่งแทนพยัญชนะในตัวสะกดแม่กก แม่กบ แม่กด นั่นเองค่ะ
ตัวอย่างคำตายข้อแรกนะคะคำว่า กุหลาบ กุหลาบ คำว่ากุ ผสมสระอุ เสียงสั้น ในแม่กอกานะคะ ส่วนคำว่าหลาบ หลาบ มีตัวสะกดอยู่ในแม่กบนั่นเองค่ะ ตัวอย่างคำตายที่สองนะคะคำว่า กระรอก กระรอก คำว่ากะ ผสมอยู่ในสระอะ เสียงสั้นอยู่ในแม่กอกาค่ะ ส่วนคำว่ารอก มีตัวสะกดอยู่ในแม่กกค่ะ ตัวอย่างคำตายที่สามนะคะคำว่า สุนัข สุนัข คำว่าสุ ผสมสระอุเสียงสั้น อยู่ในแม่กอกาค่ะ ส่วนคำว่านัก นัก มีตัวสะกดอยู่ในแม่กกค่ะ ในบางคำเป็นคำตายมีทั้งพยางค์เป็นและพยางค์ตาย อยู่ในส่วนประกอบของคำ ยกตัวอย่างเช่นคำว่า นอนหลับ นอนหลับ คำว่านอนนะคะ นอนมีตัวสะกดอยู่ในแม่โกน จึงมีพยางค์เป็นค่ะ ส่วนคำว่าหลับ หลับมีตัวสะกดอยู่ในแม่กบนะคะ จึงเป็นพยางค์ตายค่ะ สุดท้ายคำเป็นคำตายก็ไม่ใช่เรื่องยาก อาจจะลองใช้วิธีความแตกต่างของคำเป็นคำตาย โดยวิธีการท่องจำร่วมด้วยก็จะช่วยให้เข้าใจในหลักภาษาไทยมากขึ้นค่ะ และสามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้อย่างถูกต้องมากขึ้นค่ะ ขอบคุณค่ะ